またおはようって言って、また夢を見せて、今日も元気で過ごせたらいいよね。こんなに単純で当たり前なことが本当は一番見失いがちだからね。目を開けたまま見る夢、知らない明日へ運ぶメリーゴーランド。君と肩を組んで、君と手をつないで、恋人だったり友達でいたいから、おはようって言って、また夢を見せて、自然なその生き方でいいからさ。
ตอน ค้อนกรรไกรกระดาษ
ก็ได้ฉันพนันด้วยก็ได้ ถึงจะเป็นผู้หญิงก็ตามเถอะแต่ฉันก็จะไม่อ่อนข้อให้หรอก
การต่อสู้ครั้งนี้ ชนะได้หมูหมูเลย
เอาละ ต่อไปนายเป็นคนตั้งโจทย์ จะพนันอะไรกันดีล่ะ
นั่นสินะคุณหมอถ้าอย่างนั้น มาพนันกันว่าฉันเป็นผู้หญิง หรือว่าผู้ชายล่ะ
ว่าไงนะ
นักโทษคดีการพนัน ฆาตกรโรคจิตลูเลสยังไงล่ะ
หมอนี่มันสนใจดีฮะ มีเหยื่อตั้งกี่คนต่อกี่คนที่ต้องฆ่าตัวตายเพราะหน้าหวานหวานนะ รู้แล้วถึงได้ต้องโทษ120 ปียังไง
มีการพนันแบบนั้นด้วยเหรอเนี่ย ดูยังไงยังไงเขาก็เป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
ไม่หรอกสถานการณ์แบบนี้จะตัดสินด้วยตาอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะ
เพราะที่นี่มีคนหลากหลายประเภท
หวังว่ายายเนี่ยคงไม่ใช่กระเทยหรอกนะ
ว่ายังไงล่ะตกลงจะพนันหรือว่าจะขอหลบ
ฉันจะพนันด้วยก็ได้ แต่ถ้าเกิดฉันยอมพนันด้วยนี่แล้วจะให้ฉันตรวจสอบเธอยังไงล่ะ
ก็เชิญพิสูจน์ดูได้จนกว่าจะพอใจ ตรวจดูบนเรือนร่างฉันไงล่ะคะ คุณหมอ
นายเลโอริโอเนี่ย มันต้องพนันว่าเป็นผู้ชาย
เอ๊ะทำไมล่ะ
ฉันพนันว่าผู้ชาย20 ชั่วโมง
กะแล้วเชียว
ไอ้เฒ่าหัวงูเอ้ย
ทำไมล่ะ ทำไมพวกนายถึงได้รู้อะฮะ
ก็มันง่ายนิดเดียวเอง ยังไงเยนนั่นก็ผู้หญิง100%แต่ดันพนันตรงข้ามว่าเยนนั่นเป็นผู้ชายทั้งที่รู้อยู่แก่ใจแล้ว
เพราะว่าถ้าเราเดิมพันว่าเป็นผู้ชาย ถึงจะแพ้พนันแต่ก็ได้ล้วงได้ควักจนหนำใจ ไม่ว่าจะเดาถูกหรือผิดก็ได้กำไรอยู่แล้วแบบนี้ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องไม่มีขาดทุน
ทีนี้เข้าใจหรือยังอะ
อย่างนั้นเองอะเหรอ เออ มันอะไรกันเนี่ยฮะ
ยายเนี่ยร้ายไม่ใช่เล่นนะ มันอ่านใจจับทางของเลโอริโอถูกยังไงล่ะ
อ่ะคำตอบก็คือ
เสียใจด้วยนะฉันเป็นผู้หญิงจ้ะ
ว่าไงนะโถ่ ไม่น่าเลย
หน้าไม่อาย
ฮะ
นี่หลอกกันหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
งั้นก็พิสูจน์ดูสิ
โอ้แน่นอนยังไงฉันก็ไม่ยอมเสีย10 ชั่วโมงไปฟรีๆอยู่แล้วต้องขอลงขอควักหน่อย
อะไรเหรอนี่เขาจะทำอะไรอะฮะ
อ้าวมอนิเตอร์เสียงั้นเหรอ
รีบซ่อมเราสิ
ว้าว เฮ้ยไม่เสียใจเลยที่ตอบผิด
บ้าเอ้ย
แข่งหนเนี้ยพวกเราแพ้แน่ เลโอเลโอมาพนันแบบขยะเอาไว้ไม่กล้าทุ่มสุดตัวเพราะกลัวจะพลาดเวลาเล่นพนัน คนที่มัวแต่ก็กล้ากลัวๆว่าจะพลาดก็ไม่มีวันจะชนะพนันไปได้หรอก
พูดยังก็ว่าไม่เกี่ยวกับตัวนะ ถ้าเกิดแพ้คราวเนี้ยชิปของพวกเราจะเหลือศูนย์นะ
ถ้างั้นทีนี้ไม่ใช่แค่พวกเราจะชนะ2แพ้2นะ เราก็จะเหลือแค่5 ชั่วโมงเท่านั้นเอง
อืม พวกเราเองก็เพิ่งจะเข้ามาในหอนี้ได้ไม่นานเท่าไหร่นัก
เวลาที่กำหนดไว้ให้ออกจากหอนี้ให้ได้มี72 ชั่วโมงถ้าเกิดเรามาเสีย50 ชั่วโมงซะที่เนี่ยก็เหลืออีกไม่ถึง10 ชั่วโมงนะเลโอริโอ
ไงแย่แล้วล่ะสิจะมัวแต่หลงระเริงไม่ได้แล้ว
คุณหมอเลโอริโอคะ
เสียงหวาน
แล้วต่อไปเราจะพนันกันด้วยอะไรดีล่ะคะ คุณหมอคะ
นี่เลิกเรียกฉันว่าคุณหมอได้ไหม
เริ่มแล้วไหมล่ะ
เอาเร็วๆเข้าหน่อยสิ
มันสยะยิ้มแบบนี้ นี่ละน่ากลัวที่สุด ในบรรดานักโทษอุกฉกรรจ์ที่อยู่ที่นี่ไม่มีใครอดเผลอใจเพราะรอยยิ้มของลูเลตได้สักคน แค่นี้ก็น่ากลัวพออยู่แล้วล่ะ
เราดูออกตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว หมอเนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่มิตรภาพและหัวอกของเพื่อน และนั่นแหละที่เป็นจุดอ่อนของมัน หมอนั่นกลัวว่าเพื่อนๆจะผิดหวังในตัวมัน ถึงได้พนันแบบกล้าๆกลัวๆไม่ยอมทุ่มหมดตัว เพราะเห็นว่าเราเป็นผู้หญิง ถึงได้ประมาทยังไงล่ะ
ตอนนี้เราเหลือชิปอีกแค่10 ชั่วโมงเราจะแพ้อีกไม่ได้แล้ว แถมยังคิดไม่ออกว่าจะเอาชนะด้วยโจทย์แบบไหนดีด้วย โอ้ย อ้า
ทุ่มใจจนเสียประสาทไปแล้ว
ฮะ ที่พนันว่าผู้หญิงหรือผู้ชายไม่เห็นคิดมากคิดหนักขนาดนี้เลย
อืมโถ่เฮ้ย
ว่าไงล่ะตาคุณหมอแล้วนะคะรีบๆตั้งโจทย์มาสิรอจนเมื่อยแล้วนะ
อ๋อรอเดี๋ยวสิ มันจะใช้ความคิดง่ายๆได้ที่ไหนเล่า
โธ่เอ้ยโจทย์แค่ข้อเดียวก็คิดไม่ออกเหรอคะเนี่ย
นี่พอได้แล้วอย่ามาเรียกฉันว่าคุณหมอนะ ฉันอะตอนนี้ไม่ได้เป็นหมอซะหน่อย โอ้โหถ้าจะให้พนันว่าเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงดูแวบเดียวเขาก็คงจะรู้แล้วหรือพนันว่าคุราปิก้าดีให้เขาพนันดีไหมเขาท่านะ
ทำไมต้องหันมามองฉันด้วย
จะให้ฉันต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ย ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยอ่ะก็ตั้งโจทย์ที่เกี่ยวกับตัวเองสิ อย่าบอกนะว่านายน่ะ ไม่รู้จักตัวเองดีพอใช่ไหม
ฮะว่าไงนะ
<laughs> แสดงว่าคุณหมอก็ไม่รู้จักตัวเองละสินะ ก็ได้ งั้นฉันจะตัดสินคุณหมอให้เอง เพราะฉันน่ะรู้จักนายดีรู้ไหมเลโอลิโอ โอ้ฉันว่าเขาแปลกๆนะผู้หญิงคนนั้นน่ะ ถึงจะปากร้ายแต่ก็เป็นคนรักความถูกต้อง เห็นอย่างนี้ก็เถอะ แต่ที่จริงเนี่ยนายเป็นคนใจกว้างแล้วก็กล้าหาญ ไม่รู้เคยมีคนไข้ต้องตายเพราะมือนายหรือเปล่านะ
ฮะ
รู้สึกว่าจะแทงใจดำละสิ
อืม
แล้วใครเหรอที่ตายไปน่ะ เพื่อนนายใช่ไหม
ฮะ
ใช่ เพื่อนนายสินะ เพื่อนนายต้องตายเพราะน้ำมือนายงั้นเหรอ
ไม่เป็นความจริง นั่นน่ะมันไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อย
<laughs> เลโอลิโอ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะถนัดในการเล่นสงครามประสาทนะสิ คืนเป็นแบบนี้ต้องแย่แน่เลย
ทีนี้จะได้เจอของจริงสักทีนะ จะเอามิตรภาพที่นายให้ความสำคัญมาเล่นกับนายสักตั้งนึง น่าเสียดายจัง ที่นายไม่ใช่คนไข้ของฉัน ถ้านายเป็นคนไข้ของฉันแล้วก็ฉันจะเล่นงานนายให้แสบเลยฉันจะตัดหัวตัดข้อมือไปแขวนประดับผนังไว้สักหน่อย
หน่อยเฮ้ยโถผู้หญิงคนนี้
เพื่อนนายที่ตายไปน่ะเขากำลังหัวเราะเยาะอยู่นะเลโอลิโอเพราะนายยอมลงทุนเสียเวลาไปตั้ง10 ชั่วโมงเพื่อพิสูจน์ว่าฉันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นเพราะนายคนเดียวเพื่อนนายทุกคนที่นี่ถึงต้องสอบตกกันหมดไงล่ะ
หยุดนะ
นายน่ะลงมือฆ่าเพื่อนเหมือนที่เคยทำเมื่อก่อนนี้ นายฆ่าเพื่อนได้ลงคอเหมือนเมื่อครั้งก่อนนั้นไงล่ะ มองดูสายตาของเพื่อนๆที่อยู่ตรงนู้นสิ แววตาเดียวกับเพื่อนนายที่ตายเพราะนายเมื่อครั้งนั้นเลย <laughs> <laughs> เพราะนายคนเดียว ทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของนายคนเดียวนะเลโอริโอ
เฮ้ยหยุดนะ
มันโดนกล่อมซะอยู่หมัดเลยอ่ะ
ตั้งสติหน่อยสิเลโอริโอ พวกเราทุกคนน่ะเชื่อใจนายนะ
ใช่แล้วล่ะ การต่อสู้เมื่อครั้งที่แล้วพวกเราก็ชนะมาได้นะเพราะเลโอริโอเท่านั้น
หมอนั่นน่ะจิตหลุดไปแล้วไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็ไม่เป็นผลหรอกนะ
เลโอริโอ
เลโอริโอ
<laughs> กลายเป็นหนูติดจันไปซะแล้วสินะ
เอาละ โจทย์ต่อไปละเลโอริโอ
โจทย์ต่อไป ฮะ โอ้ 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 เจ็บ
โจทย์ต่อไปละเลโอริโอรีบๆนึกออกมาสิอย่ามัวชักช้าอยู่เลยนะ
โจทย์ต่อไปเหรออ๋อจริงสิโอ้ย
ก่อน นายฟาดผิดที่ไปหน่อยละมั้ง
โอ้ยแบบนี้คิดอะไรไม่ออกเลยงั้นเห็นทีต้องพึ่งดวงกันแล้วกัน มาเป่ายิงฉุบกันเป็นยังไงอะ
ฮะ
มาเป่ายิงฉุบให้มันรู้แพ้รู้ชนะกันไปเลย
เป่ายิงฉุบเหรอ
มันอะคิดอะไรไม่ออกจริงๆแล้วสิ
ก็ได้ไม่มีปัญหา
เป่ายิงฉุบเหรอ
ฉันเป็นฝ่ายชนะ งั้นขอเดิมพันด้วยเวลาทั้งหมดที่เหลือ
ทั้งหมดเลยเหรอ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหานี่นะ จะพนันสักเท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่กับฉันอีกอย่างหนึ่งถึงแม้นายจะแพ้แต่ก็ยังมีเวลาเหลืออีกตั้ง10 ชั่วโมง
ถ้ามันเอา10 ชั่วโมง งั้นเกมนี้เราก็ต้องแพ้นะสิ ไม่น่าเลยโถ่เอ้ยทำไมเราถึงไม่กล้าได้กล้าเสียนะ เอาซะเลยดีไหมได้เสียก็50-50แล้วนะ หรือว่าอย่างนั้นมั่นใจในการเป่ายิงฉุบ
ถ้าเรื่องเป่ายิงฉุบเลโอริโออาจจะมีทางชนะก็ได้นะ
แน่ใจเหรอ เป่ายิงฉุบต้องอาศัยความน่าจะเป็นแล้วก็จิตวิทยา
จิตวิทยาเหรอ เป่ายิงฉุบมันเกี่ยวกับเรื่องนั้นด้วยงั้นเหรอฮะ
พูดง่ายๆนะถ้าจะพูดจากความน่าจะเป็นโอกาสแพ้จะมี1 ใน 3ส่วน2 ใน 3ที่เหลือนั้นก็คือชนะกับเสมอยังไง พูดง่ายๆถ้าเทียบไปเห็นง่ายๆโอกาสจะไม่แพ้นะมี7 ใน 10ไง
แต่ว่าก็มีสิทธิ์ทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว แต่ว่า ยังไงก็แย่ เลริโอไม่มีทางชนะแมตช์นี้ได้หรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มกันได้แล้ว
เป่ายิง
ดูตามสถิติแล้วที่คนออกเป็นอย่างแรกก็คือ
ชุบ
กันไกล
ฮะ นี่เฮ้ย
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราออกค้อนก็มีสิทธิ์จะชนะหรือไม่ก็เสมอ
งั้นเลโอริโอก็รู้ดีนี่นา
แต่ว่าปัญหาก็คือเรื่องจิตวิทยายังไงล่ะ
จิตวิทยา
ต่อไป เราจะออกอะไรดีล่ะ ถ้าหากว่าเราออกค้อนแล้วถ้าเกิดมันมองกลับกัน ไม่สิถ้ามาเล่นไม่ซื่อล่ะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วถ้ามันเกิดใช้แผนซ้อนแผนเราล่ะ โถ่ เป่ายิงฉุบมันต้องเครียดขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ฉันจะบอกอะไรให้เอาไหม
ฮะ
ฉันน่ะนะจะออกกระดาษไงล่ะ
อะไรนะ
<laughs>
มันพูดจริงหรือโกหกกันแน่ ไม่ได้การละมันคิดอะไรอยู่เนี่ยเราอ่านใจไม่ออกเลยจริงๆ
เลโอริโอ ถ้านายออกกรรไกรก็จะชนะเห็นเห็นเลย
โถ่เงียบเถอะนะ
ก็เพราะว่ากรรไกรตัดกระดาษไงเล่า
ฉันบอกให้หุบปากยังไงเล่า กรรไกรค้อนหรือกระดาษ
เอาละเริ่มกันเลยนะ
ได้เลย เอาแล้วนะ เอามาเลยเอายิงชุบ
อ๋อ
อ๋อ
เจ้าหน้าโง่เอ้ยก็บอกแล้วไงว่าฉันจะออกกระดาษ
โถ แพ้ซะแล้ว
โถเอ้ยถ้าออกกรรไกรป่านนี้ก็ชนะไปแล้วอะนะ
ดูจากผลที่ออกมาเราอาจจะคิดแบบนั้น คนที่กำลังสับสน คนที่ไม่มั่นใจกลัวว่าจะแพ้จะออกแบบเดียวกับที่ออกทีแรกเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมาหรือไม่ก็จะออกอะไรที่มันรุนแรงกว่าตอนแรก
สรุปว่าไม่ว่าอีกฝ่ายจะออกกรรไกรหรือกระดาษถ้าเราออกกระดาษไว้ก่อนแล้วก็ไม่มีทางแพ้
อีกอย่างนึงมันบอกเอาไว้ว่ามันจะออกกระดาษยิ่งทำให้เลโอริโอ ยิ่งคิดมากเข้าไปใหญ่เลย
เลโอริโอโดนนางอสรพิษเนี่ยกลืนกินจนหมดตัวแล้วจริงๆนะ
แพ้แล้ว
เป่ายิงฉุบชนะแล้ว
ไม่ได้เลย
คุณหมอเลโอริโอชิปหมดตัวก็ต้องเป็นฝ่ายแพ้
จะดวลกับหมอก็ไม่เห็นจะยากเย็นตรงไหนนี่นะ
แบบนี้ก็2 เท่าแล้วสินะเนี่ย
ว่าชิป50 ชั่วโมงที่เราต้องเสียไปมันไม่มีทางเรียกคืนมาได้เลย
งั้นก็แปลว่าเวลาที่เราเหลืออยู่
9 ชั่วโมง 3 นาที
ฮะ
จะเหลือเวลาเท่าไหร่ฉันไม่สนหรอก เพราะคู่ต่อสู้ของฉันจะต้องตายสถานเดียว
ขอโทษนะ ฉันอุตส่าห์มั่นใจสุดๆแล้วเชียว รู้เงี้ยไม่ชวนเล่นเป่ายิงฉุบหรอก แต่ชวนทายผลเบสบอลจะดีกว่า
แกนี่มันโง่เง่าจริงๆ
ไพ่ใบสุดท้ายอย่างนั้นเหรอ คนสุดท้ายที่เหลือก็คือ
เออ นี่ แล้วฝ่ายเราจะส่งใครไปละทีเนี้ย
ฉันไงล่ะ ยืนรอจนเมื่อยแล้ว เกือบจะเผลอหลับด้วยซ้ำ ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นน่ะ
รู้เงี้ยฉันควรจะสู้ชนะก็ดีหรอกนะ ถ้าเกิดต้องดวลกันโดยใช้สมอง แกก็ไม่มีทางชนะอยู่แล้ว
ก่อน หมอเนี่ยมันกวนโทสะชะมัดเลย
ใจเย็นนะ
ไอ้คนที่เพิ่งแพ้เข้าไปหยกๆอย่ามาทำปากดีหน่อยเลย ถ้าเป็นเรื่องคิดเลขในใจก็ว่าไปอย่าง ฉันไม่เอาด้วยหรอกโธ่
ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ว่าฝ่ายนั้นจะเลือกการต่อสู้ด้วยวิธีไหนอะนะ คิดว่าก็ต้องชนะแน่นอนอยู่แล้ว
ก่อน
แล้วอย่าลืมออกกรรไกรล่ะ
โถ่
ห้ามเป่ายิงฉุบกับมันนะ
ไม่มีทางอะ
อะ เลย
คิรัว
ผู้ชายคนนั้นก็คือโจเนสนักฆ่าหันศพ
โจเนสเหรอ คิรัว
หืม
พวกเราจะแพ้ก็ช่างเถอะ แต่นายอย่าไปต่อสู้กับมันเชียวนะ
ชื่อนั้นน่ะเหรอ ฉันเองก็เคยได้ยินน่ะ
ใช่ โจเนสนักฆ่าหันศพ ฆาตกรที่ชั่วร้ายที่สุดในประวัติอาชญากรของเมืองซาบันเลย
หืม แล้วฆ่ามากี่ศพแล้ว
จะเรียกว่าศพนั้นคงไม่ได้หรอกนะ เพราะน้ำมือของมันทำให้คนทั้ง146คนต้องสังเวยชีวิต และพวกคนเหล่านั้นต่างก็โดนฉีกออกเป็นชิ้นๆทุกคนเลย คนหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า50ชิ้นขึ้นไป หมอนั่นถึงได้สมญานามอย่างที่เรารู้กัน ว่าโจเนสนักฆ่าหันศพยังไงล่ะ นี่แหละมันล่ะ
และขั้นตอนการลงมือทั้งหมดทำด้วยมือเปล่า ตอนที่โดนจับได้โจเนสมันยอมแต่โดยดีไม่มีการขัดขืน แต่ว่าตอนที่ตำรวจกำลังจะเอื้อมมือไปเปลี่ยนเกียร์นั่นเอง ฝีมือสุดยอดของมันก็คือควักเนื้อคนออกมาอย่างรวดเร็วด้วยมือเปล่า และที่มันทำแบบนั้นได้ก็เพราะนิ้วมือที่แข็งแกร่ง โจเนสเป็นนักโทษตัวฉกาจที่ฮันเตอร์นักล่าค่าหัวอย่างฉันภาคภูมิใจในผลงานเป็นที่สุด
เฮ้ยนั่นมันกำแพงหินนะ
อ๋อ โอ้โห
ฝีมือน่ากลัวจริงๆเลย
คงรู้แล้วใช่ไหม เราจะสู้กับไอ้ฆาตกรโรคจิตแบบนี้ได้ยังไงอะ การสอบไม่ได้มีแค่ปีนี้ปีเดียว พวกเราก็ยอมรับความพ่ายแพ้เถอะ เราไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกับมันหรอกนะ มีใครคัดค้านไหม
คิรัว
ฮะคิรัวหยุดนะ
อย่ามาห้ามฉันเลยฉันชักนึกสนุกแล้วล่ะ เกมเนี่ย ท่าทางมันจะมันน่าดู
คิรัว
เกมงั้นเหรอนี่แกจะบ้าหรือไงก่อน
ไม่ต้องห่วงแล้วฮะ ผมเชื่อใจคิรัวนะคะ เพราะมันคือเกมสำหรับคิรัวไงฮะ
ไหนๆมันก็ไม่ยอมฟังที่เพื่อนมันเตือนแล้วล่ะ
คันไม้คันมือ ไม่ได้ขยำเนื้อคนมานานแล้ว
อย่างงั้นเหรอ
ก่อน ไอ้นั่นน่ะมันไม่ได้คิดจะสู้ด้วยสมองนะ มันคิดอย่างเดียวคือฉีกเนื้อคนเป็นชิ้นๆ
ไม่ต้องห่วงแล้วนะ
แล้วจะสู้กันด้วยวิธีไหนอ่ะ
สู้นะ
ก่อน
ก็บอกแล้วไงไม่ต้องห่วงอะ
แกเข้าใจผิดนะ ต่อไปเนี่ยจะเป็นการสังหารโหดครั้งเดียวต่างหากเรา ฉันน่ะไม่สนเรื่องการสอบหรือการลดโทษหรอก ฉันอยากจะขยำเนื้อคนให้หนำใจ มันก็แค่นั้นเอง แกน่ะแค่ร้องโหยหวนก็พอแล้วมันสะใจ
เออ งั้นคนไหนตายก็แพ้ใช่ไหม
พอที่เถอะนะคิรัว
คิรัว
งั้น ลงมือแล้วนะ
ฮะ โอ้
เอาคืนมา เอามา
เอาละ ชนะ3-2ทีนี้พวกเราก็ผ่านไปได้แล้วสินะ
ได้ พวกนายเป็นฝ่ายชนะ ถัดออกไปจากตรงนี้จะมีห้องเล็กๆอยู่ให้พวกนายไปนั่งรออยู่นั่นจนกว่าจะครบ50 ชั่วโมง
เหรอ ว่าแต่ว่าลุงน่ะ ไม่ได้ยืดเส้นยืดสายคงจะเบื่อตายชัก มาเล่นกับฉันสักตั้งเอามา
ไม่ละฉันขอตัวดีกว่า
หัวกะทิของตระกูลมือสังหารอย่างนั้นเหรอ
ตระกูลโซดิกไงเล่า
นี่ เรารีบๆไปกันเถอะ
คิรัว เทคนิคเมื่อกี้นายทำได้ยังไงเหรอ
มันก็ไม่ใช่เทคนิคอะไรหรอกนะ ก็แค่ควักออกมาเท่านั้นน่ะ แต่ว่า ต้องใช้การฝึกฝนนิดหน่อยให้ล้วงง่ายขึ้นก็เท่านั้น ได้ชื่อว่าฆาตกร แต่ที่แท้ก็พวกมือสมัครเล่น ฉันอะมันมือระดับโปร แต่ว่า พ่อฉันน่ะล้วงเก่งกว่านี้อีกนะ ตอนที่กระชากออกมาไม่มีเลือดกระเด็นออกมาเลยสักหยดเดียว
เจ้าหมอนี่มันก็พึ่งได้เหมือนกันแฮะ
ถ้ามันอยู่ข้างเรา
อย่างนี้นี่เอง คนจากตระกูลโซนิกงั้นเหรอ <laughs> แบบนี้มันก็ยิ่งมันสะใจจริงๆ ยินดีด้วย พวกนายผ่านไปด่านต่อไปได้
ในที่สุดก็ได้ผ่านด่านสักที
เฮ้ยกว่าจะได้ผ่านด่านต่อไปก็ต้องรอตั้ง50 ชั่วโมงนะ
งั้นมาฝึกกันเถอะเลโอริโอ มาฝึกเป่ายิงฉุบกันมา
พอทีเลิกตอกย้ำสักทีได้ไหม
เอาละรีบไปกันเถอะ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะ เอ๊ะ ด่านต่อไปต้องเจอกับอะไรกันเนี่ย ติดตามชม Hunter x Hunter ได้ในตอนต่อไปนะครับ มาลุ้นด่านต่อไปกับพวกเรากัน
聞いたのね、大地にそよぐ風の声。遠い記憶呼び覚ます。雲の流れる先に何があるというの。森の向こうの明日を知ってしまったのね。行きなさいさあ、約束の家振り向かないで、信じなさいさあ、溢れる想い強さに変えて駆け回るあなたの足音、私は一人風に探すわ。